ชื่อที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกเริ่มคุ้นหู และตอนนี้แฟนแมนยูได้เห็นเขาในเสื้อสีแดงแล้ว Bryan Mbeumo นักเตะริมเส้นผู้มาพร้อมพลังงานราศีสิงห์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกทั้งเส้นทางฟุตบอล สไตล์การเล่น และพลังโหราศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา เขาเกิดวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันเกิดที่บอกชัดว่าเขาคือชาวราศีสิงห์ สิงโตแห่งจักรราศี คนราศีนี้มีธาตุไฟเต็มตัว มาพร้อมความมั่นใจ มีความเป็นผู้นำ และไม่เคยกลัวสปอตไลท์ ลองสังเกตเวลาเขาลงสนาม คุณจะเห็นสายตาที่มั่นใจ การเคลื่อนไหวที่เหมือนจะประกาศกับทุกคนว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ นี่แหละพลังงานราศีสิงห์ที่สะท้อนชัดในเกมฟุตบอลของเขา เอ็มบูโมเริ่มต้นจากทรัวส สโมสรเล็กๆ ในฝรั่งเศส ก่อนที่ปี สองพันสิบเก้า เขาจะก้าวสู่เบรนท์ฟอร์ด และนั่นคือจุดเปลี่ยนใหญ่ เพราะเขากลายเป็นแกนหลักที่พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีก จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เขายิงไปมากกว่า ห้าสิบ ประตูในลีกสูงสุด เป็นตัวรุกที่ทั้งยิงได้ ทั้งสร้างสรรค์เกมได้ และแล้วเมื่อกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เขาก็ได้โอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ย้ายสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์เบรนท์ฟอร์ด ถ้าจะอธิบายสั้นๆ เอ็มบูโมคือสปีดจัดจ้านบวกกับเท้าซ้ายพิฆาต เขามักยืนปีกขวา แล้วใช้ความเร็วกระชากกินตัว ก่อนตัดเข้าในยิงด้วยซ้ายข้างถนัด นี่คือจังหวะที่กองหลังพรีเมียร์ลีกหลายคนคุ้น แต่ก็ยังหยุดเขาไม่ได้ นอกจากเกมรุกแล้ว เอ็มบูโมยังเป็นนักเตะที่ทำงานหนักไล่บอล วิ่งเพรสซิ่งตลอด เก้าสิบ นาที สไตล์นี้ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่คือ mindset ของราศีสิงห์ ไม่ยอมแพ้ต้องไปให้สุด แฟนผีรู้กันดีว่ายูไนเต็ดเคยขาดความดุดันริมเส้นมานาน การมาของเอ็มบูโมจึงไม่ใช่แค่การเติมเต็ม แต่คือการยกระดับเกมรุกทั้งฝั่งขวาและทั้งทีม เขากลายเป็นตัวความหวังใหม่ในแนวรุกยุคหลังการจากไปของแกนหลักเก่า และที่สำคัญ เขาเข้ากับสไตล์โต้กลับเร็วของยูไนเต็ดได้อย่างลงตัว จากเดิมที่ทีมเคยพึ่งแรชฟอร์ดหรือกานาโช ตอนนี้สปอตไลท์กำลังส่องไปที่ Bryan Mbeumo อย่างเต็มตัว ราศีสิงห์มีดาวประจำคือดวงอาทิตย์ สัญลักษณ์ของแสงสว่างและความเป็นศูนย์กลาง แปลว่าเวลาลงสนาม เขาจะเล่นในแบบที่ดึงความสนใจ ดึงสปอตไลท์มาอยู่กับตัวเอง ไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่เพื่อพิสูจน์ว่าเขาพร้อมพาทีมก้าวไปข้างหน้า และทุกครั้งที่ยูไนเต็ดเจอสถานการณ์กดดัน พลังไฟของราศีสิงห์นี่แหละ ที่จะผลักให้เอ็มบูโมสู้จนวินาทีสุดท้าย โหราศาสตร์อาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่ถ้าเชื่อมโยงกับฟุตบอล คุณจะเห็นว่ามันสะท้อนตัวตนของนักเตะจริง ๆ ราศีสิงห์เท่ากับความภาคภูมิใจ เวลาเขายิงประตู มักฉลองแบบดังก้องไปทั้งสนาม ราศีสิงห์เท่ากับความเป็นผู้นำ แม้ไม่ใช่กัปตัน แต่ท่าทางในสนามคือคนที่พร้อมปลุกใจเพื่อนร่วมทีม และนั่นคือสิ่งที่ยูไนเต็ดกำลังต้องการในยุคนี้ Bryan Mbeumo อาจไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่ทุกคนพูดถึง แต่เขามีทั้งฝีเท้าและพลังราศีสิงห์ที่อาจทำให้เขากลายเป็นขวัญใจคนใหม่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด สิงห์ที่สวมเสื้อสีแดง พร้อมคำรามในพรีเมียร์ลีก